คนพี่น้อง
เปิดดูหา
นี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเอาไปเลยสิ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคน และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยน้ำครับผม พอกันเลยพี่น้องกับบ่าวเอนอนนา มื้อนี้อยู่ป่าพี่น้องมาเฮ็ดเนาะกับอ้าย คนพี่น้อง
เปิดดูหา
นี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเอาไปเลยสิ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ได้แต่หมูน้อยๆเนาะ ได้หมูใหญ่ๆแน่
มันงามเหรอ
นี่พี่น้อง มันได้หมูน้อยหมูใหญ่มันคือเขาเจ้าได้ เขาเจ้าได้นี่มีแต่หมูใหญ่ หมูน้อย เดี๋ยวให้เก็บ เดี๋ยวเราเป็นตากล้องให้
มันกัดคอ
อืม
อืม
เจ้าเจ้า อืม
ตัวขาดนี่
ฮะ
คือขาด
ขาดบ่
อืม
โอ้ยอยากได้หมูใหญ่เลยเนาะสินั่งเก็บคักๆแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดมันหาจะขึ้นเนาะ มันเดือมัน เข้าบ่เห็นเลาะบ่ทั่ว จึ๊บ ออกเลยนี่ วิธีเก็บเห็ดปวกเห็ดโคน ไปขุดเนี่ยมันมากมาย เดี๋ยวมันจะบ่เกิดเสือมันสิตายเบิด สิบ่เกิดได้พี่น้อง โอ้ได้หลายเติบแล้ว ได้หลายเติบได้หลายเติบไปต่อไปต่อ ดึงขึ้นแล้วพี่น้อง เห็ด
ตอนนี้เศร้าแล้วจังอุ่น
ตามมันดูเห็ด ฝนตกเลยมันก็สิออก
เอา ว่า
ดอกนี่ โอ้ โอ้ดอกนั่น
คือดอกมันแข็ง
โอ้จะขึ้นหลายอยู่ได้ไอ้สิ
หลายดอกอยู่แล้ว ก็
หลายเติบพี่น้อง
ร้อยสี่สิบกว่าต้นตา
อืม แต่หมูน้อย เขาไม่หมูใหญ่ปั้นเต็ม หมูใหญ่ปั้นเต็มกระตาเลยเนาะ
ไม่ใช่มาจากตาหนึ่ง
สองหมู เสาร์นี้ก็กระตาหนึ่ง นี่พี่น้อง เฮ็ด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  ใกล้สิเต็มกระตาแล้ว
เฮ้ยดอกดอกน้อยๆนี่ฮะนี่ดอกน้อยๆ
ใช่ นี่บ่
เห็นบ่
ดอกน้อยก็บ่ให้เหลือ
เอาเบิด
เอาเบิด
<laughs>
ขอแต่ว่าอยากเอาเสียมก้นมันเนาะมันสิดับ ไป หมู่ต่อไป
เชื่อหมูใหญ่ๆไม่สน
พออีกแล้วหมู่ที่สอง โอ้พอแต่หมู่น้อยๆเนาะ หมู่ใหญ่ๆบ่มีบ่นี่ หมู่ใหญ่เขาเอาไปเบิดแล้วบ่
เชื่อหมูน้อยก็เอา
เออ หมู่น้อยก็เอา โอ้นี่ดอกนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง
อืม
เห็ดปวก เห็ดโคนเห็ดโคน นี่นี่ดอกนี้ดอกนี้ นี่ นี่ โอ้ ในเรื่องอยู่
โอ้ดึงตัวขึ้นเลย ดึงตัวขึ้นแล้ว
อ่าพี่น้องเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บเห็ดได้อยู่ได้อยู่
เอามาเช่าอย่างนี้
โอ้ยมีข่อยเหีย อะไรอยู่นี่ ครับ สิออกแล้วพี่น้องนี่ ได้เห็ดหลายเติบพอแกงอยู่ พอแกงแรง ไม่ไม่ไม่ อยู่โคก เป็นดินโคกเนาะพี่น้อง ให้จะมาขุดเอาดิน เป็นดินโคก เห็ดออนไลน์ช่วงนี้ หน้าไปที่เรียบร้อย หักหอหน้าพี่น้อง หอหน้าแล้วหอหน้าแล้ว หอหน้าไปที่เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยมัน เดี๋ยวไปหาไอ้ล่างพงล่างเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นในผังลาวและผังไทย ที่เสียสละเวลาเขามาเบิ่งมาชม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับผมบาย